ำอย่างนี้ครับ อันดับแรกเข้าเข้า
ทำไงคะ
YouTube ไปแล้วกดอัพคลิป
ใช่ครับ
อืมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่อัพวิวก็จะไม่ขึ้นเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการนะครับ
ติดดูเดียวนะต่อคลิปหนึ่งอ่ะให้มันได้แบบสิบล้าน
สัมภาษณ์นะสัมสัมภาษณ์
ก็ทำอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดคลิปวิวใช่ไหมก็ลงสักหกสิบล้านคลิป
เยสนะครับ ก็สัมภาษณ์เยสนะ วันนี้ก็มากับแขกรับเชิญหลายหลายท่านเลยนะครับ ท่านแรกนะครับ
น้อย
คุณอาร์มเฮอร์เลอร์นะครับ หรือที่รู้จักกันดีใน
อาร์ต
อาร์ตนะครับ
ฮะ
คุณอาร์มเฮเลอร์
เออคุณอา
อาร์ต
คุณอาร์ตเฮอร์เลอร์นะครับ หรือที่รู้จักกันดีที่ไปแข่งโอลิมปิกนะครับ ซูชิมิงครับ เดี๋ยว และคุณเอิร์ธนะครับที่รู้จักกันดีแก้วพงษ์ประยูรครับ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวต่อยกันเองเหรอสองคนนี้
แล้ว
ผมเกี่ยวแล้วเนี่ย
แฟนของซูชิมิงนะครับ สวัสดีครับคุณขวัญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และผัวของแก้วพงษ์ประยูรนะครับ สวัสดีครับอามิงโกสครับ
ออกอะไรล่ะ ไม่ใช่เรื่องเนี่ย
ครับวันนี้ หลายคนเนี่ย คนสำคัญเนี่ยนะเนี่ยคนเนี้ย นี่ครับเราจะลากคนสำคัญคนหนึ่งเข้ามาเลยนะครับ วันนี้มัน
ผมขอเพิ่มอยู่นะ
นี่ น้ำมัน โล เบก
เขาคงจะรับคุณแล้วค่ะ
ก็บอกว่าเขาไม่อยู่
เก้า
เออ
อืม
ไม่ใช่พี่ออยน้ำมันโลเบก้า อ่านดูดิ
พี่โอ้ย หรือจะเถียง
ร้องอ่ะร้องไห้แล้วแฟดเขียนไงวะ
แน่ใจ เนี่ย ใช่เหรอพี่ออยอ่ะ
A
พี่ออย
P S
เอ้า
เฟซเอ้ย Skype เก่าแกไง
อ๋อ
แต่เกออน Skype ใหม่อยู่จะไปออน Skype เก่าได้ไง
อืม ใช่
เดี๋ยวลากใครดีวะเนี่ยคนดังในเลทูบเลยทีเดียวนะครับ
เบอร์ทู
ทำไมคุณต้องในทุบเลยอ่ะ
ไอ้ฮาร์ล็อกเกอร์
ตอนนี้ ถูกแบนไปแล้วนะครับ ในสามโลกนะครับ
อาจจะถูกแบนไปก็เป็น
อ้าวฉันเขียนโรเบิร์ตเก้าผิดเหรอเนี่ย
อ่า
ไปไป
เขียนแล้วกูที่กูเขียน
รายการนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ผิดไง
ก็มานั่งฟังพี่ขวัญบนคนเดียวนะ
ตัวอะไรวะ
จำ
กำโทษโทษกำโทษโทษ
อืม
เดี๋ยวแฟนก็ต่อยหน้าเอาไม่ดีไม่ดี
ถ้าดีขึ้นมาล่ะ
เออเออเออ
ผมอยากโดนต่อยหน้าฟรีอย่างเงี้ย
อ่าใช่
เอาอยากโดนต่อยอะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปหา
โอ้กลัวตายแล้ว
มันเป็นชิมมิ่งนะครับ
เอาล่ะ
ชิมมิ่ง
เอาล่ะ
ชิมมิ่ง
เออคุณอาร์มครับเอ้ยคุณคุณอาร์ตครับพูดบ้างกันเอง
เนี่ย โอ้โหเอ้ย คุณ
พูดบ้างก็ดีนะ
อ๋อ
คุณคุณโต้ครับ
ครับ
คุณโต้รู้จิมมิ่งใหม่นะฮะ
ชิมมิ่งครับ
นั่นแหละเฮ้ยนี่พี่นี่พี่อื้อหือใช่เลยเนี่ยเหมือนใช่เลยเนี่ย
อืม ตอนนี้นะครับฮาร์ล็อกเกอร์ก็ไปเที่ยวบ้านอามิงโกสกันอยู่นะครับ ตอนนี้
มาเที่ยวบ้านผมเองแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วไหนขอเสียงฮาร์ล็อกเกอร์หน่อย
สวัสดีครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ว่าง
อ๋อแกทำอะไรอยู่ครับพี่อันมันกด
เขายังไม่ว่างครับเขาเขาไป
เขาทำคลิป
อะไรวะเขาไปแฟบอยู่ครับ เอ้ยไม่ใช่ เขาไป cast เกมอยู่
อ๋อคนที่เคสเกมคนที่เคสเกม
เขา สงสัย เขาใส่เขาเล่น
แล้วนะครับ
Slender อยู่นะสเลนเดอร์ครับ
วันนี้ รายการนี้นะครับ เราจะมาเปิดเผยความลับของทุกคนนะครับ ความลับของมิโกสก็คือแกเป็นน้อยชายของฮาร์ล็อกเกอร์นั่นเองนะครับ
ครับ
ความรักของขวัญก็คือแกเป็นแฟนของอาร์ตฮาร์ฮอลเลอร์นะ ไม่ใช่ความรักแหละ
เนี่ยจริงปะเนี่ย
เออนะ แล้วตอนนี้ครับ
นี่นี่นี่ต้องพูดอย่างนี้ถ้าจะเกิดจะพูดสโลแกนของ Art Horror เนี่ยต้องพูดอย่างนี้ Art Horror ต้องอย่างนี้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คำไปคำหนึ่งแล้วกัน
ใช่ต้อง
ครับผมอาร์ตเฮอร์
ได้แล้วได้แล้ว
อืมให้คำ จบ
ถ้าเกิดลงคลิปตอนนี้จะมีคนดูไหมวะ
มีดิ
มีฉัน
ฉัน อืม
มีลงไปเลยเหอะของแกอะ
และขอต้อนรับนะครับเอ็กคอร์ครับ
แก
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้เอ็กคอร์แคทเกมมิ่งนะครับ
สวัสดีครับ กาก
เอ๊ะไม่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 
คอสแชทเกมกาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับผมเอกก่อน วันนี้ก็มา cast gaming ฮะอืม
ยบผมฮาร์ดร็อกเกอร์
สวัสดีครับผมเอ็กคอร์แคทชิมมิ่งนะครับ
ชิมมิ่ง
คอวันนี้ผมจะมานอน
เป็นเลมชิมมิ่งเนี่ย
แล้วอีกคนนึงนะครับ คุณเอิร์ธเอิร์ธไซเลอร์ซินซีซูซูเล่
ซิลเลอร์ซิลเลอร์
ซิลเลอร์
ครับคุณ
ซิลเลอร์
ซิลเลอร์
เอิร์ธซิลเลอร์นะครับ เป็นเจ้าของร้านน่ะนั่นน่ะ น่าจะรู้จักกันดี เจ้าของงาน Thailand Game Show นะ
อืมรู้สึกว่าเขาจะเป็นเครือข่ายเน็ตทั่วโลกเห็นไหมเนี่ย
ผมแบบ
ใช่ครับ
เออ อืมเต็มที่มากเฮ้ยขอเน็ตฟรีหน่อยดิเว้ยแม่งคิว
เออใช่
เอิร์ธเอเลอร์
ทิ้งต่าง
ใครจะขอเน็ตก็ add Skype มาได้นะครับ เราจะวางไว้ใต้คลิปนะ
เฮ้ยจริงดิ ขอสักประมาณเน็ตสักประมาณห้าร้อยเมก
จริง
อัพโหลดสักประมาณหนึ่งจิก
เขาเป็นลูกของเจ้าของ
โอ้
ที โอ ที นะฮะ
เฮ้ยจริงดิ
ฉันจะฉันจะไปฆ่ามันเจ้าของคิว
เฮ้ย ใช่เหรอใช่เหรอ
และนี่คือแขกรับเชิญคนพิเศษครับ เฮ้ย ไม่ได้ดิ ไม่ได้ นี่แขกรับเชิญคนพิเศษ นี่นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ใครอะใครจะพิเศษครับ
แป๊บนึงครับ รอแป๊บนึง นี่ นี่แขกรับเชิญคนพิเศษ นี่ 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 นี่นี่
ใครวะ
เอ้ย นี่ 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 เอ้ย ไม่ต้องอ่ะ
เอาแสดงว่ามันกำลังกดแอดอยู่แน่
คนนี้ คนนี้ไม่มี คนนี้ เอ้ย คนนี้ไม่เอา เดี๋ยวโดนด่า นี
ๆฟังจากเสียงก็น่าจะรู้เลยทีเดียว
่เอ้ย นี่ นี่ โอ้ อันนี้ครับ แขกรับเชิญคนพิเศษ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ เอ้า นั่งเงียบกันทำไม
ดูลากลากมาประมาณร้อยคนรับแค่ไม่ไม่ถึงคนน่ะ
โหดูครับ ความรักระหว่างขวัญกับอาร์ตครับ ห่างไกลกัน
อ๋อ
<laughs> อาร์ต
เฮ้ยอะไร
แย่อะ
ไม่ ถ้าพี่เป็น Skype ผมอะ
นี่โอ้โห
ไปดูในคลิปเอาแล้วกัน
ห่างไกลกันจริงด้วย
อาร์ตอยู่ทางหนึ่งอ้าวหายไปเลยครับ
ชิมมิ่งนะครับชิม
แขกรับเชิญแต่ละคน ไม่ได้เรื่องว่ะ
ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้นะ
ยังไม่หมดทีเนี่ย
แล้วเขาก็จะมาด่าแก
ผมคนดังคนเนี้ยไม่ต้อง
เอ๊ะแม่งด่าอะไรนักหนาวะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกผมคนดัง
เสียงเสียง คนคนดังคือเสียงดังใช่ไหมครับ
ใช่เปิดไมค์เต็มหลอด
เปิดลำโพงดีวะมันจะเปิดไมค์มันจะดังได้ไงมันต้องเปิดลำโพงเลย
อืมเต็มร้อย
เฮ้ยโอ้ยกดผิด
ไมค์มันไม่มีเสียงเว้ย
นะครับแล้วสำหรับรายการ
เอ้ยเอ้ยพี่เฮด พี่เฮดมาแล้วเอ้ยไม่ใช่พี่ฮะเอ้ยพี่
ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการภาคสนามนะครับสวัสดีครับ
พี่เอกมานะครับ พี่เอกมาแล้ว
สวัสดีครับ
กดตัวไหนวะ F